ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพเลี้ยงหมู ก็กลับมาพบกันอีกเป็นประจำนะครับ กับช่องเล็กๆช่องนี้ที่ มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ด้านราคาหลังจากออกพรรษานะครับ ซึ่งก็เป็นที่ยินดีนะครับ ก็มีกระเตื้องขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่2แล้วนะครับสำหรับ ราคาหมู แต่ก็ยัง เสี่ยงต่อการขาดทุนอยู่นะครับ ก็อย่าลืมว่านี่เป็นการวิเคราะห์การพูดคุย ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ ที่เลี้ยงหมูมา ในช่วงนี้หลังออกพรรษาต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ราคาหมูนั้นมักจะขยับขึ้น ในแต่ละปีนะครับ จนถึงนู่นแหละครับ สงกรานต์ ช่วงปีใหม่สงกรานต์ แต่ก็ใช่ว่าจะเสมอไปนะครับ สำหรับผู้เลี้ยงรายย่อย ก็ยังประสบปัญหากันอยู่อีกเช่นเคยนะครับ ก็คือ ปัญหาด้านต้นทุน ที่มีต้นทุนที่สูง และก็ ยังไม่ทราบแน่นอนว่าราคาจะขึ้นไปถึงขนาดไหน ในมุมมองของผม ในด้านราคา ผมก็คิดว่าคงจะขึ้นไม่เยอะนะฮะ คงจะปลูดปลาดก็คงจะยากแล้ว ไม่น่าจะเกิน 80 บาทนะครับ ฉะนั้นแล้วคนที่เลี้ยงรายย่อยนะครับ ก็ควรที่จะหาแนวทางมองหาแนวทางในการที่จะลดต้นทุนแล้วล่ะครับ เราจะมาใช้อาหารที่ไม่ประหยัดไม่ลดต้นทุนก็คงจะอยู่อย่างลำบากนะฮะ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น ท่านทราบไหมครับว่าตอนนี้ณขณะนี้ที่ราคาประกาศอยู่ที่60กว่าบาทเนี่ย นะครับ66 บาท67 บาท เจ้าใหญ่เขาส่งเขาไม่ได้ส่งถึง66 บาทนะครับ ในช่วงนี้ก็กลายเป็นว่า หมูก็น่าจะยังล้นตลาดอยู่ เจ้าใหญ่เขาจะส่งไม่เกิน60 61 บาทนะครับ แล้วเจ้าเล็กอย่างเราอ่ะ เรามีอำนาจในการต่อรองไหมกับคนขายนะครับ กับคนซื้อ ก็เปล่าเลย เราไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรองถึงขนาดนั้น ก็นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุให้ ราคาหมูรายย่อยยังไม่ปรับขึ้น ถึงแม้ว่าจะขึ้นมา2พระแล้ว จริงอยู่ครับผู้ค้าก็ปรับขึ้นให้2 บาท 3 บาทตามสภาวะ แต่ต้นทุนเดิมๆที่พ่อค้ากว้านซื้ออยู่ก็จะอยู่ที่52 53 บาทใช่ไหมครับ แล้วแต่บางพื้นที่น้อยนักที่จะได้ถึง60 บาท หรือ57 58 บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 2-3 บาทก็ประมาณ60นะครับ60 61นะครับ กลายไปเป็นว่า ขณะนี้รายย่อยไม่ได้ต่อสู้กับ สภาวะ ต้นทุนแต่เพียงอย่างเดียว แต่คล้ายๆนะครับคล้ายๆว่าจะต้องต่อสู้กับเจ้าใหญ่รายใหญ่ ซึ่งเขากำลังระบาย นะครับ แต่ถ้าจะถามว่าจะมีโอกาสขึ้นสูงกว่านี้ไหม ครับโอกาสนั้นมีแน่ เคยสังเกตบ้างไหมครับ สำหรับคนที่เลี้ยงหมูมานานๆน่าจะพอจะสังเกตได้นะครับจับสังเกตได้ ถ้าช่วงไหน รายย่อยหรือว่า เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยเนี่ย หมูขาดตลาดลงเหลือแต่เจ้าใหญ่ๆเนี่ย มักจะราคาสูง นะครับเพราะว่าเจ้าใหญ่เขามีอยู่เจ้าเดียวนะ ที่เป็นหลักๆเขาก็จะขึ้นราคาเอา วันนี้ได้ สัมผัสมากับตัวเอง นะครับในช่วงหลายๆปี จะเป็นซะอย่างนี้เป็นประจำประจำ แม้แต่โรงชำแหละเองเขาก็ยังพูดมานะครับ ถ้าหมูชาวบ้านรายย่อยเกษตรกรรายย่อยหมดเมื่อไหร่ เขาก็เตรียมตัวรับสภาพนะครับเพราะว่าต้องสั่งหมูบริษัทอย่างเดียว หมูบริษัทอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะขึ้นเอาตามราคาประกาศเลยครับเป๊ะๆเลย นั่นก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคา ขึ้นนะครับแต่ถ้าจะให้ผมมองนะครับ ในอนาคต การเลี้ยงหมู โดยเฉพาะรายย่อยเนี่ย จะลำบากขึ้นครับ สำหรับใครที่เข้ามาฟังใหม่ๆ หรือมีความคิดที่จะเลี้ยงหมู ก็ต้องตระหนักให้ดีนะครับศึกษาให้ดี ในพื้นที่ท่านพอจะมีพ่อค้าไหม ถ้าจะพูดถึงพ่อค้าคนกลางในปัจจุบันนี้แทบจะล้มหายตายจากไปแล้วครับ แต่มีก็แต่เขียงเองโดยตรง หรือที่เราเรียกว่าโรงชำแหละโดยตรงที่จะมาซื้อนะครับเพราะว่าพ่อค้าคนกลางนั้นก็ ซื้อ แพง เมื่อเอาไปส่งก็จะส่งไม่ได้เพราะว่าเจ้าใหญ่เขาส่งทับไว้อยู่ ก็คงอีกหลายเดือนนะครับกว่าจะหมด เพราะเท่าที่ทราบมาเท่าที่ได้คุยกัน จากคนที่เลี้ยงให้บริษัท หรือว่ารับเลี้ยงให้บริษัท ก็ยังชะลอจับกันอยู่ก็หลายเล้าหลายโลนะครับ ก็นั่นก็แสดงให้เห็นว่า หมูยัง ไม่ลดนะครับปริมาณยังไม่ลด ส่วนเราจะทำยังไงล่ะคนเลี้ยงรายย่อย ก็ต้องหาวิธีการลดต้นทุนนะครับ ก็ฝากเตือนๆกันมานะครับอย่าเพิ่งไป ลงทุนเพิ่มให้มากนะครับก็ชะลอกันก่อนในช่วงนี้ แต่ก็อย่าให้ขาดมือ ก็เป็นหนทางวิธีเดียวกันนะครับที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ในสภาวะการเช่นนี้ รอไปถึงเมษาเนี่ย ถ้าหมูมันขึ้นมันแพงก็จะดีไป ไอ้ที่มันเคยแพงถึง100มันก็เนื่องมาจาก สภาวะของโรคระบาดนะครับแต่ช่วงนี้มันไม่มีโรคระบาดแล้วก็ คงจะไม่เกิน80นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เพื่อนๆ คุยกัน ในวง โรงชำแหละนะครับเขาก็คาดการณ์อย่างนั้น ถ้าโรงชำแหละได้คาดการณ์อย่างนั้นแล้วก็ มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้สูงนะครับเท่าที่ผมเคยสัมผัสมานะ ไม่ได้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนหรอกครับเอามาจากเพื่อนฝูงเอามาจากคนใกล้ชิดคนที่เคยเลี้ยงหมูด้วยกันนี่แหละครับ นี่จึงเป็นเหตุให้ ผมได้นำมาพูดมาคุยในวันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็คงจะรบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชม แต่เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับสาระดีๆเทคนิคต่างๆในการเลี้ยงหมูก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับได้ทำไว้แล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่าน ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ